สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเซลล์กุ๊บกิ๊บขายดีนะคะ และตอนนี้กิ๊บอยู่หน้าบ้านพี่สงวนนะคะ แถวเขตคลองสามวาอ่ากรุงเทพมหานครนะคะ เปิดตัวหน้ารถอีซูซุ ไม่ต้องตกใจกิ๊บไม่ได้ขายอีซูซุนะคะ แต่วันนี้พี่สงวนเทิร์นรถค่ะสำหรับลูกค้าที่ถามเข้ามาเยอะว่าเฮ้ยกุ๊บกิ๊บต้องการเทิร์นรถเก่าได้ไหมเทิร์นได้ค่ะ ถ้าราคาโดนใจกันนะคะคันนี้ป้ายแดงวันนี้มาจอดรอหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกพี่สงวนเนี่ย จะบอกว่าแกแต่งสไตล์เดิมเลยนะลูกค้าเดี๋ยวกิ๊บจะพาไปชมคันเก่าแกก่อนนะจะบอกว่าคนเราอ่ะมันมีเรื่องเล่านะคะนะคะเท่นะคันเก่ากิ๊บก็ว่าเท่อยู่แล้วนะ สวยล้อเลอะแกที่แกเลือกเดิมนะคะ อย่างนี้อยู่แล้วนะแต่จะบอกว่าลูกค้าตัดภาพไป ลืมภาพคันนี้ไปวะมาคันใหม่ค่ะ โอ้โห เป็นไง กิ๊บจัดทรงให้พี่สงวนนะคะคันนี้นะ ดูค่ะล้อไม่ล้นนะ พี่สงวนเลือกเป็นยางสองห้าทับห้านะล้อ อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็เลือกลายเกือบเดิมอ่ะดิว เอ็น ไฟว์ อาร์ เอส ลายสวยมากนะ เดี๋ยวไปดูภายในกัน พี่สงวนเลือกภายใน ตอนนี้พี่สงวนแกกำลังเซ็นเอกสารอยู่นะคะ เซ็นเอกสารกิฟต์เอาเจ้าหน้าที่รถเก่าที่รับเทิร์นนะคะ มาเซ็นเอกสารเรียบร้อยโอน มอบอำนาจโอนสิทธิ์อะไรกันเรียบร้อยวันนี้จบเลยนะคะ ไม่ต้องไปธนาคารไม่ต้องไปนั่งปิดเล่มกันนะคะ มาเลย คือกิฟเอาเจ้าหน้าที่มาดูแลบริการถึงที่อ่าสำหรับในกรณีลูกค้าเทิร์นรถกิฟอยากโชว์ภายใน ระหว่างที่พี่สงวนเซ็นเอกสารแล้วก็มาชมกันภายใน ภายในพี่สงวนนะคะเขาเลือก อ่ะอันนี้ออกก่อน ว้าว พี่สงวน request เพิ่มนะคะคันนี้กิฟพี่อยากได้พรม เจ็ด ดี แถมพรมดักฝุ่น วี ไอ พี ให้พี่ด้วยได้ไหมก็ได้นี่ไงคะมาถึงหน้าบ้านแล้ว แล้วก็ภายในพี่สงวนเลือกโทนเบาะหนังดำสลับแดง red wine นะคะ ภายในสวยมาก จะบอกว่าตัวนี้ค่ะ เย็บหนังให้หมดทุกส่วนทุกชิ้น ที่พักแขนเอยตัวหนังเอยตัวรอบข้างเอยคือตัวพนักพิงอะค่ะ สวยงามสวยงามมากนะลูกค้า แล้วก็แผงประตูนะคะ ก็คือจัดให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของภายในตัวนี้เนาะคิดพาไปดูภายในด้านหลังนะลูกค้า
เดี๋ยวกิ๊บเล่นบอกให้ก่อนจะได้ดูแบบเต็มเต็มตา เต็มเต็มใจ เต็มตาเต็มใจรายการไปเลยอ่ะอืมกิ๊บยังไม่ได้ปลดล็อก เสลอตลอดเซลล์กุ๊บกิ๊บแป๊บหนึ่งนะคะกิ๊บจัดการให้ ตอนนี้รถอะอยู่บ้านที่สงวนแล้ว อ่ะ นี่ค่ะ
ภายในด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะ จริงแล้วพรม เจ็ด ดี สวยนะคะ ลูกค้าข้อดีคือสวยนะคะ แล้วก็พรมเดิมกิฟคืนให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้ากิฟอะของแถมแท้กิฟให้หมดนะคะ แล้วก็คืนอันเก่าให้อันใหม่ดูค่ะ ภายในมันดูแบบคุมโทน ดูหรูหรา ดู luxury คือพี่สงวนแกเนี่ยนะคะ จะบอกว่าแกทำอาชีพทำอลูมิเนียม เกี่ยวกับพวกเหล็กอลูมิเนียม แต่แกต้องเจอลูกค้าเนี่ยดูเนี่ยงานแกนะ กระจงกระจกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อยู่ในบ้านก็มีแต่จริงๆอันเนี้ยแกมีร้านด้วยนะคะ ชื่อสงวนการช่าง สงวนการช่าง อยู่เขตมีนบุรีนะคะ แต่จะบอกว่าวันนี้ให้เอารถมาจอดหน้าบ้าน ดูลายล้อนะลูกค้า ที่พี่สงวนเลือกนะคะ เป็นอ่า เอ็น ไฟว์ อาร์ เอส นะคะดำเงานะคะ ตัดโครเมียมนะคะ ตัวนี้เป็นห้ารูนะคะ กั้นตรงนะคะ แล้วก็มีตัวปิดนะอ่าตัวเขาเรียกนะฝาล้อเนาะ Protect N หุ้ยสวยงามอะ น็อตล้อเลือกสีน้ำเงินนะคะ พี่สงวนชอบมากโทนนี้ดูได้จากคันเก่า แต่อันเนี้ยไม่ต้องจำละคันเก่าคันใหม่สวยจึ้งนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่สงวนนะคะ คลิปอ่ะคืออยากถ่ายคลิปนี้เพื่อให้ลูกค้าที่ฉันกำลังมีรถอยู่จะเทิร์นรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าดูกับกุ๊บกิ๊บดูดีๆ ดูเต็มเต็มตาสวยๆนะคะสองคันจอดเทียบกันเป็นไงคะคันเก่าเทิร์น คันใหม่ป้ายแดงมาจอดรอหน้าบ้านนะคะ เจ้าหน้าที่มาบริการดูแลถึงที่ด้วย ลูกค้าไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปแบงก์ปิดยอดก่อน คันนี้พี่สงวนยังมียอดค้างอยู่ที่ไฟแนนซ์นะคะ ไม่ต้องไปปิดยอดธนาคารนะคะกิฟพาเจ้าหน้าที่มาปิดยอดให้เรียบร้อย โอนสิทธิ์กันเรียบร้อยกรรมสิทธิ์ปลอดภัยต้องปลอดภัยตรงไหนต้องผ่านเซลล์กุ๊บกิ๊บนะคะ แล้วก็พี่สงวนได้เงินกลับบ้านไปอีก มาดู อันนี้เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังเซ็นเอกสารทำความเรียบร้อย และเดี๋ยวจะพาฟังสัมภาษณ์ให้เขาทำอะไรให้เซ็นก่อน ว่าพี่สงวนเนี่ยวันนี้เทิร์นรถกับเซลล์กุ๊บกิ๊บเนี่ยสะดวกแค่ไหน สบายใจยังไง ของแถมได้เป็นแบบไหน ถูกใจหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวว่ากันไปเจอตอนสัมภาษณ์ค่ะ เอกสารครบนะคะ เรียบร้อยดี อ่าและแล้วและแล้วนะคะ เราก็เคลียร์เอกสารรถเก่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เคสพี่สงวนเนี่ยจะเป็นเคสตัวอย่างสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการเทิร์นรถ หรืออยากจะแลกรถคันเก่าเนาะพี่สงวนคะเมื่อกี้เรามีเจ้าหน้าที่มาดูแลให้ในกรณีเทิร์นรถเป็นไงพี่สะดวกสบายไหม
ครับ ก็โอเคครับโอเคดี
ดีไหม ไม่ต้องไปปิดยอดที่แบงค์เนาะ
ครับเขาเขา
เขาทำอะไรให้หมด
จัดการให้หมดทุกอย่างเลยครับ
แล้วก็โอนทรงโอนสิทธิ์ตากล้องเดี๋ยวรถชนเข้ามาซิ
ครับ อืม
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่กลางหมู่บ้านนะคะพี่พี่สงวนบ้านเราอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่อยู่อ่าเคซีไทยรามันครับ
เค ซี ไทยรามันนะคะเขตคลองสามวานะคะอันนี้เนาะโอเค
ครับผม ครับผม
กรุงเทพวันนี้กิฟมาส่งใกล้ใจกลางกรุงเทพนะคะ มาจากโชว์รูมเนี่ยหนูมาครึ่งชั่วโมงเองพี่สงวน
ครับรถไม่ติดเดินทางง่ายครับครับเส้นนี้มอเตอร์เวย์
โอ้ เนาะ ลงมอเตอร์เวย์มาก็ถึงเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนบ้าน <laughs> จะบอกว่า
อ่านี่นี่แหละคันหนึ่งอ่ะเขาจะ turn อยู่เนี่ย
อ๋อได้เลยยินดีนะคะ
เออคัน
เท่าไหร่ผมยอมขายขาดทุนสักแปดแสน
อ่า
อุ้ยอะไรขนาดนั้น
ซื้อมาเก้าแสนเอ้า
ซื้อมาเข้าแสนเอาขายแปดแสน
เออ
ขาดทุนแปดแสน <laughs> เพื่อนบ้านน่ารักนะคะเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็ทักทายกันนะคะแสดงว่าซอยนี้อยู่กันอบอุ่นนะพี่
ครับ
เนาะ
ครับผม
หน้า
โอ้ยป้าย
หน้าบ้านก็กว้างด้วยนะคะบอกว่า
เฮ้ยสวยเลย
อาจจะเป็นงวดนี้นะคะหนึ่งห้า
สวยสวย
ลงลงลงล้อเรียบร้อยนะคะพี่
นี่นี่หนึ่ง สามตัวหน้าเนี่ย ระวังเลย
น่ะเป็นไงแล้วบอก
อืม
เป็นไงคะเลขเด็ดก็มาแล้วนะคะงวดนี้หนึ่งห้าอันมาหลายงวดแล้วนะพี่นะ
ครับ
แต่หนึ่งหนึ่งห้าสี่ที่บ้านตามตลอดเลยงวดนี้ต้องเอาละ
เอาแล้วพี่สงวนหนึ่งห้าสี่เหมือนกัน
ครับ
เออจะบอกว่าเดี๋ยวให้เพื่อนบ้านชื่นชมก่อนนะคะจะบอกว่าเนี่ยแหละค่ะกิฟต์นะคะ
นี่นี่คันหนึ่งคิวต่อไปเนี่ย
คิวต่อไปนะคะกุ๊บกิ๊บนะคะพี่จำชื่อหนูไว้ได้เลยเดินมาบอกพี่สงวนเลยนะคะ
คันเนี้ย ครับ
กุ๊บกิ๊บค่ะยินดีดูแลโตโยต้าค่ะพี่เนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกนะคะพี่สงวนเนี่ยรอบนี้นะคะพี่สงวนพี่สงวนบอกว่ากิฟพี่ซื้อคันนี้คันที่เท่าไหร่แล้ว
คันที่สิบ
คันที่สิบ คันที่สิบแล้วใช้ยี่ห้อมาหมดแล้วหนูว่าพี่สงวนใช้มาหมดแล้ว
คันนี้คันที่หก
อันนี้คันที่หก
อ่าหก
ขายให้พี่นะคะ
นะฮะหายพี่ไป
เออ ค่ะอันนี้คันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวจะเอารุ่นนี้ให้ลูกสาวพี่สงวนบอกว่าลูกสาวรอดูอุ้ยซอยนี้น่ารักอะดูดิดูเขาแยกกัน
เออ ครับ ญาติเขา
เนี่ยค่ะจะบอกว่าพี่สงวนใช้รถเป็นสิบคันเนี่ยคันที่หกขายพี่ข้างบ้านนะคะ คันแรกก็ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เมื่อกี้เทิร์นกันก็อีซูซุอ่ะคันนี้ทำไมถึงเลือกโตโยต้าพี่
ครับ เอ่อจะ คือ มัน เขาเปลี่ยนช่วงล่างใหม่เป็นจี
เออ
อาร์ ผมก็คิดว่ามันดี
อ่า
มันน่าจะหนุบ
หนึบหนึบแน่พี่
นะ อ่าแน่นอนก็เลยตัดสินใจเลือก
ใช่
ครับ
ใช่พี่สงวนนะคะตัดสินใจเลือก Z Edition ใช่ค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนบ้านลูกค้าก็เหมือนเพื่อนบ้านเรา จะบอกว่าคันนี้นะคะที่พี่สงวนแกตัดสินใจเลือก Z Edition บอกไปแล้วกิ๊บบอกแล้วว่า Z Edition เปลี่ยนช่วงล่างใหม่เป็นช่วงล่าง จี อาร์ Max Sport นะคะก็คือหนึบนุ่มแน่นพี่สงวนทำอาชีพตัดกระจกเนาะเป็นช่างกระจกนะคะ
ครับครับ
วันรับจองกิ๊บไปที่บ้านพี่สงวนมาแล้วนะร้านใหญ่มากพูดผิดอันนี้บ้านอันนู้นร้านร้านใหญ่โตมากนะคะแล้วก็ตัดกระจกทำอะไรไปนะคะแล้วก็เนี่ยเลยตัดสินใจคันนี้ใช้งานด้วยทำงานด้วย
ครับครับวิ่ง
ใช้ส่วนตัวด้วย
วิ่งงานส่วนตัวนี่แหละครับ
มีงานส่วนตัวนะพี่สงวนแล้วก็จะบอกว่าพี่สงวนขาเห็นหนูมาจากทางไหน
ใน YouTube นะครับติดตาม
ดิวบอกว่าอย่าเพิ่งถาม ดิวอยากรู้อะไรก่อน อ่าพี่
เออ
อย่างเมื่อกี้ต้นคลิปคลิปเปิดคลิปไปแล้วลูกค้าเทิร์นเนี่ยจอดอยู่เนี้ยเมื่อกี้อีซูซุเนาะแต่งสไตล์ไหนสไตล์เดิมนี่แหละค่ะพี่สงวนชอบแบบเดิมเหมือนเดิม พิเศษตรงที่ว่าภายในกิฟแถมอะไรให้พี่สงวนเพิ่ม
มีเยอะเยอะครับ ผมปูพื้นก็มีเบาะหนังก็มี
อันนั้นน่ะเบาะหนังลูกค้าคนไหนก็ได้ล้อแม็กลูกค้าคนไหนก็ได้พี่สงวนแต่พี่สงวนพิเศษกว่าคนอื่นเขา
ครับ ครับ
ได้พรม เจ็ดดี ด้วยนะคะพรม เจ็ดดี ชั้นเดียวพี่สงวนไม่เอานะเก็บอย่าลืมดูยายดักฝุ่นให้พี่ด้วยนะ
อ้าวมันต้องได้ครบ
ต้องได้ครบ
<laughs>
และให้เลือกด้วยนะไม่ได้บังคับนะพี่สงวนหนูมีแค่ลายนี้พี่สงวนแกแนะนำกิฟนะว่ากิฟป่ะพี่อยากได้พรม เจ็ดดี ด้วยเข้าไปดูร้านนี้ให้พี่สิคือบางอย่างอะค่ะที่กิฟแถมนะพี่สงวนเนาะส่วนมากกิฟจะเน้นของแท้จากศูนย์เท่านั้นแต่บางทีทุกอย่างต้องแปลกใหม่กิฟเข้าใจลูกค้าพี่สงวนเนี่ยอยากได้พรม เจ็ดดี ก็จัดการให้พี่สงวนเรียบร้อย ให้ของแท้คือคืนให้พรมเดิมมีนะพี่สงวนอยู่ในรถนะเมื่อกี้ที่น้องดิวให้ดูแล้วเนาะ
อ่าครับครับครับเอาเอาลงเก็บเลยครับ
เอาลงเก็บเรียบร้อยแล้วโอเคและส่วนภายในเบาะพี่สงวนเลือกโทนดำแดงถูกใจไหมวันนี้
ครับ ก็ถูกใจครับชอบชอบ
สีเบาะสวยไหมคะมาเพื่อนบ้าน
ครับ
confirm นะคะสีเบาะสวยนะคะเนาะถูกใจพี่เอาไว้เป็นคันของเรานะเดี๋ยวรอเลือกนะคะพี่ผู้หญิงรอเลือกสีเบาะนะคะจะบอกดีไซน์ที่พี่สงวนเลือกนะคะเป็นโทนดำแดงคุมโทนเรียกว่าคุมโทนพี่สงวนยันแผงประตูเนาะ
ไม่ลองลองเปิดดูข้างในมา
เฮ้ย จะพาลูกค้าดูอีกแล้วดูข้างในอีกแล้วสงวนอยากโชว์รถตัวเองดูเป็นไงเอ
เนี่ยเปิดเปิดเปิดดูข้างในก็ได้ครับ ครับ อ่ะ
อ
ลองลอง
น่ะ
เปิดดูข้างใน
เผื่อจะเป็น different เผื่อใครอยากแต่งโทนเดียวกับพี่สงวนนะคะโทนนี้พี่สงวนยินดีนำเสนอนะคะสวยมากพี่สงวนขับรถเนี่ยแบบไม่เหมือนรถกระบะแล้วนะ
นะครับ
feel พี่สงวนนั่งเนี่ย
ครับ
ถ้าลูกเซลฟี่จากภายในเขานึกว่ารถแบบ รถ luxu อะแนวหรู luxury เลยเออสวยงามมาก
ครับผม
อยากจะบอกว่าพี่สงวนพอจริงแล้วเนี่ยพี่สงวนเนี่ยโทรหากิฟมาตั้งแต่เดือนเมษาใช่ปะ
ครับ
เราคุยกันแต่เมษาวันนั้นจะขับรถออกมาจากบ้านแล้วพี่สงวนกิฟไอ้กิฟอย่าเพิ่งมาพี่เปลี่ยนใจพี่พักก่อนไม่เป็นไรกิฟก็เลี้ยวรถกลับ
ครับ
<laughs> ด้วยน้ำตาเล็กน้อยเอ้ยล้อเล่นบอกโอเคพี่สงวนไม่เป็นไรพี่สงวนว่าเนี่ยเดี๋ยวพักแป๊บนึงเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะยังไงอะไรดีตอนนั้นติดอะไรพี่ติดขัดอะไร
ก็ก็ไม่ได้ติดเลยนะแต่ว่าเออจะลองดูว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีอะไรอย่างเงี้ย
เออสองจิตสองใจเรียกคนเราเป็นธรรมดา
อ่า ชั่งน้ำหนักก่อน
กิฟเล้าหรือแม้วันนั้น
ไม่ครับ
อืม
ครับเขาคุยดี
เนาะไม่ได้ว่าอะไรเลยบอกโอเคพี่สงวนไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ว่ากันนะพี่แต่ห้ามลืมหนู มาถึงเดือนนี้เราเจอกันที่เดือนกันยาเออคุยกันตุลาเอ้ยคุยกันสิงหาไปหากันเมื่อเดือนที่แล้ววันนี้ต้นเดือนตุลาไอ้ต้นเดือนกันยานะคะรับรถกันเรียบร้อยแล้วก็รถมาจอดหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเซลล์กุ๊กกิ๊บเป็นไงพี่
ครับผม ครับโอเคดีครับบริการดี
จากที่เจอใน YouTube กับตัวจริง
ไม่ไม่แตกต่างครับ คุยเก่งเหมือนกันเดือนเดิม
พูดไม่หยุดเลย <laughs> ลูกค้าหลายคนก็บอกดูแบบนี้ชื่นชมนะไม่ได้ว่านะโอเคพี่สงวนแล้วก็
โอเค
รถเลิศแต่งครบเป๊ะถูกใจ
ครับผม
ชัดเป๊ะนะ วันนี้ได้ของแถมครบจบนะ
มีมีเซลล์คลิปลืมอยู่อย่างหนึ่งลืมโหลดหลังให้ผม
ใช่กิฟลืมโหลดหลังใช่
<laughs> ลืมโหลดให้ผมสองนิ้ว
เรื่องจริงลืมโหลดหลังให้กิฟแล้วก็จะบอกว่าใช่ปัญหาไหมพี่หนูแก้ไขปัญหาด้วยยังไง
ไม่ไม่ให้ปัญหาครับ
บอก บอกแล้วบอกพี่สงวน
ครับเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวไปทำนะครับแล้วก็เขาจัดการให้เหมือนเดิม
อ่ะ เออพี่สงวนบอกว่ากิฟไม่ต้องแล้วแต่กิฟบอกอุ้ยพี่สงวนหนูลืมตาแล้วโทษทีพี่บอกว่าหนูก็บอกว่าเดี๋ยวพี่สงวนกลับไปทำที่โชว์รูมนะพี่บอกโอ๊ยไม่เอาทำใกล้บ้านนะเดี๋ยวส่งบิลมากุ๊กกิ๊บจ่ายละกันบอกได้ค่ะพี่นะสายเปย์สุดๆนะเซลล์กุ๊กกิ๊บมีอะไรให้หมด
ครับผม โอเค ครับผมขอบคุณมากครับ
ตอนแรก ตอนแรกอยากจะให้คันเร่งไฟฟ้านะแต่ที่โชว์รูมหนูไม่ทำแปลกเนาะ
<laughs> น่าจะได้คันเร่งไฟฟ้า
เออเดี๋ยวไปติดเองเดี๋ยวพี่สงวนไปติดเองเลย
ครับต้องไปติดครับต้องไปติด
เออ
ครับผม
ไม่มีปัญหาสำหรับเซลล์กุ๊กกิ๊บจัดให้ได้หมดเปลี่ยนอันนั้นไม่ได้กาวันนี้ไปแทนละกันเนาะยืดหยุ่นกันได้หมดค่ะสำหรับเซลล์กุ๊กกิ๊บจัดให้
โอเค
กิฟขออนุญาตอวยพรพี่สงวนเลยพี่สงวนเนี่ยหนูดีใจที่พี่ไม่ทิ้งหนู
ครับผม
จริงแล้วนึกว่าหายไปแล้วนะ แต่ตามจริงกิฟเมมเบอร์กิฟเมมเบอร์ว่าพี่สงวนบินบุรี
ครับ
บึ้งแรกที่พี่โทรหาหนูเฮ้ยลูกค้าไม่ลืมหนูหนูดีใจมาก ตอนแรกกอบกราบขอบคุณพี่สงวนก่อนเลยนะคะที่เลือกหนูดูแลแล้วก็
ครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับผมครับ
ขออวยพรให้กิจการพี่สงวนนะคะ ตัดกระจกเนี่ยจริงแล้วพี่สงวนมีลูกค้าเป็นสิบยี่สิบเจ้าเลย ที่เป็นคนส่งงานให้เนาะส่งงานให้พี่สงวนส่งงานไปนะคะ
ครับผม
ขอให้พี่สงวนหลังจากรับรถคันนี้ไปนะคะสี่ประตู Z Edition ยอดฮิตของเราเนี่ย มีคนจ้างพี่สงวนเป็นสิบยี่สิบสามสิบคนเลย เงินไม่ขาดสาย งานกระจกมาไม่ขาดมือนะพี่สงวนนะ
ขอบคุณครับ
เดินทางไปไหนขนกระจกไปให้ลูกค้าก็ปลอดภัยนะคะ ไปถึงปุ๊บรับเงินจากลูกค้าได้เลย
โอเคครับ
ไม่มีติดขัดนะพี่นะ
โอเคครับ
ขอบพระคุณที่เลือกกุ๊บกิ๊บดูแลนะคะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คันที่สิบเอ็ดมีอยู่แล้วของลูกสาวนะคะ
<laughs>
แกบอกว่าไม่เอาแล้วคันนี้พี่คันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะคอยดูแต่ถ้าเจอพี่สงวนคลิปหน้าให้รู้ไว้เลยนะไหนล่ะคันสุดท้ายนะคะ
ครับ โอเคครับ
คันที่สิบเอ็ดห้ามลืมหนูนะพี่
ไม่ลืมนะครับ ไม่ลืมครับ
ขอบพระคุณพี่สงวนที่เลือกหนูดูแลนะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
แล้วเจอกันค่ะสำหรับพี่สงวนนะคะ กิฟดีใจมาก อย่างที่บอก เธอลดกันไม่มีผิดหวังไม่พอ สามเดือนเปลี่ยนใจยังกลับมาหาเซลล์กุ๊บกิ๊บใหม่นะคะ แล้ววันนี้ดีใจที่ได้เอารถมาจอดหน้าบ้านดูดิเป้าหมายกิฟคันต่อไป เพื่อนบ้านนะคะ กุ๊บกิ๊บจัดเรียบแถวนี้ โทรหาเซลล์กุ๊บกิ๊บนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เธอรถเก่าแลกรถใหม่ แลกกันวันรับรถเลยแบบนี้ เซลล์กุ๊บกิ๊บคนเดียวเท่านั้นในประเทศไทย ขอบคุณค่ะ ชื่นชมความสวยงามกันต่อค่ะ เดี๋ยวขอไปขายพี่ข้างบ้านก่อนนะคะ
สวยอยู่สวย